จะสุกไหม
กะเพราแคบเข้เท่จังเลย
โอ้พี่สบอลไหม ผัดกะเพราโคตรดี
อุ้ย
เฮ้ย
วันนี้เราทำอะไรครับ
เราทำอาหารครับดูก็รู้
ใช่พี่ขอโทษที่ถามแล้วกัน
เปิดตัววัตถุดิบกันดีกว่าครับเอาไป จระเข้พันธุ์ไทย
เฮ้ยเมื่อกี้ยังยืนอยู่เลยอะสบอนทำไมเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาขึ้นซอสกะเพรากันดีกว่า
ได้
ฝากท้องไว้กับเสน่ห์ปลายจวักของสองหนุ่มโอฮาน่าแล้วกัน
ได้เลยได้เลยครับ
อย่างแรกครับเราต้องไปหากะเพรากันก่อนที่นี่เราเน้นเรียวๆเดินเด็ดครับ
ต้องไม่เด็ดกะเพรา
พวกคุณเด็ดไหม
เฮ้ยผมเด็ด
ส่วนเล็กส่วนใหญ่ step ต่อไปครับเด็ดพริกกันครับไป ตอนนี้กระเทียมโตไม่ทันเดี๋ยวไปซื้อมา
ผมว่าพริกก็ไม่น่าโตทันนะ
ต้นพริก
ตะบอลมึงก็โอ้ยมึงก็หยิบไปทั้งถุงที่เอาไปได้แล้ว
โขลกพริกกระเทียม ไปพี่สบอลเราพักเบรก
ได้ครับ
เดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงเจอกันพี่หมี
ฮะเอ้า
ขอแบบละเอียดละเอียดเลยนะ
แล้วทำไม
เดี๋ยวตามด้วยนะ
ทำไม
เลยนะ
แล้วทำไมเฮ้ยแล้ว อยู่นั้นกันจริงๆอ่ะ
2 ชั่วโมงกลับมาเบรกกล้องเบรกกล้อง
เราไป
พี่นินฝากถืออันนี้เลย
ฝากถือนี้ด้วยนะครับโอเค โอเค เขาฝากถือกล้องด้วย
ได้ทุกอย่างเลยพี่นี่โคตรเทพอ่ะ
เออ
จริง
เจ๋งอ่ะ
ใช่
ตั้งเตา ซา
โอ้ เดี๋ยวเชฟเขาจะหาว่าไม่โปร
อุ้ย จริงเหรออันนี้เขาเรียกว่าอะไรน้ำมัน
ซอสหอย
ตะแคงเตาให้มันติด
ได้เดี๋ยวไปแข่งกัน ได้นะครับ มากะเพราเสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำแคบเค้กครับ
ครับ
step ต่อไปตั้งเตาเทน้ำมัน
ในแบบใหญ่ๆขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
น้ำมันร้อนแล้วนะครับเวลาที่ทุกคนรอคอย
อึ๊บ เร็ว
ครับ ไป
ไปลง ทีมงานจะอยู่ใกล้จะมาใกล้ๆ
ผมว่ากระเด็นแน่นอน
ท้อง
ผมว่ามันเริ่มพองแล้วด้วยนะ
โจ้ระวังนะพี่โจ้
โจ้
อย่าดังดิผมตกใจ โจ้ระวังพี่
พวกเราต้องใช้อกสามศอกน้ำมันแค่นี้ไม่กลัว
โจ้ โจ้
โอ้โหพี่
ใจเกิน
รักกันจริง